Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมีนประจำเดือนเมษายนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ โอเคถ้าใครอยากจะโดเนทให้กับช่องอาจารย์นะคะหรือเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์นะคะก็คลิกตรงปุ่ม Thank นะคะหรือว่าปุ่มขอบคุณนั่นเองนะคะ โอเคเราก็จะเริ่มมาดูในอดีตนะคะปัจจุบันอนาคตให้กับชาวราศีมีนกันเลยนะ ไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีมีนได้มาเลยคือไพ่ The Sun Eight of Wands Eight of Cups Strength และก็ต่อมาด้วย 6 ดาบ โอเคสำหรับไพ่ The Sun นะคะในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีนนั้นคุณมองโลกในแง่ดีนะคะหรือเวลาที่คุณอยู่ในความรักอยู่ในห้วงความรักนั้นคุณจะเป็นคนที่พยายามที่จะมองโลกในแง่ดีเอาไว้นะคะหรือ เวลามีความรักคุณก็จะพยายามปรับตัวหรือพยายามคิดไปในแง่ดีเอาไว้ก่อนนะคะถึงแม้ว่าคุณจะผ่านเรื่องราวโหดร้ายหรืออะไรเยอะแยะมากมายก็ตามนะอันนี้ก็จะเป็นประมาณว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามฉันก็อยากจะมองโลกนี้ให้สดใสเอาไว้หรือว่ามองความรักนั้นยังเป็นสิ่งที่สวยงามสำหรับฉันอยู่อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วรู้สึกว่าคุณอาจจะเคยคบหาดูใจหรือกำลังคบหาดูใจกับคนที่มีชื่อเสียง ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเขามีชื่อเสียงหรือว่าตัวคุณมีชื่อเสียงก็ได้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะเพราะว่าไพ่เดอะซันเป็นตัวแทนของการมีชื่อเสียงการที่ผู้คนรู้จักนะคะ มากหน้าหลายตาอยู่ในแวดวงที่บางทีบางคนนะอาจจะมีเพจนะคะ Facebook Instagram เป็น TikToker เป็น YouTuber อะไรประมาณนี้อันนี้จะเหมาะนะคะกับการสร้างชื่อเสียงหรือมีตัวตนนะคะในโลกโซเชียลก็ได้เช่นเดียวกัน และไพ่ The Sun เป็นไพ่ประจำหมอดูหรือคนที่ชอบดูดวงก็ได้เช่นเดียวกันบางคนโอ้ชอบดูดวงมากชอบ หมอดูไหนแม่นๆหมอดูไหนเก่งๆอะไรเงี้ยก็อยากจะไปดูช่องนั้นแล้วก็มาดูช่องนี้แล้วก็มาดูช่องอาจารย์อะไรประมาณนี้นะคะเป็นคนที่ชอบดูดวงเป็นคนที่ชอบศึกษา ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Wands สำหรับไพ่ใบนี้ในการที่จะเปิดโอกาสหรือทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของชาวราศีมีนคุณจะเป็นคนที่พยายามที่จะเปิดกว้างในการใช้ชีวิตหรือพยายามที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณคิดว่าชีวิตคุณควรที่จะได้รับโอกาสสิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของการทำงานหรือว่าไม่ว่าจะในเรื่องของความรักหรืออะไรก็แล้วแต่อาจารย์จึงเห็นว่าเป็นช่วงโอกาสที่ดีในอดีตที่ผ่านมาถ้าคุณได้รับโอกาสนั้นแล้วบางคนเจ้านายอาจจะให้คุณลองทำงานนี้นะคะเปิดโอกาสให้คุณได้โชว์ฝีมือได้ทำงานนั้นงานนี้อะไรเงี้ยชาวราศีมีนก็ได้โชว์ฝีมือเรียบร้อยแล้วในเรื่องของความรักอาจจะมีคนหรือใครสักคนหนึ่งหยิบยื่นหรือว่าแนะนำคุณให้รู้จักกับคนนั้นคนนี้หรือได้มีโอกาสได้รู้จักกับใครใหม่ๆวงการใหม่ๆนะคะสังคมใหม่ๆอะไรประมาณนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันก็ถือว่าชาวราศีมีนที่ผ่านมาพยายามที่จะเขาเรียกว่า ปรับตัวหรือเข้ากับทุกสถานการณ์ได้เป็นอย่างดีก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Cups สำหรับใบนี้สำหรับคนที่ มีคู่อยู่แล้วในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมีนนั้นคู่ของคุณคนรักของคุณไม่ว่าจะเป็นแฟนสามีภรรยากันหรืออะไรประมาณนี้ ก็พยายามที่จะมาเขาเรียกว่าอะไรเกื้อหนุนนะคะช่วยเหลือซึ่งกันและกันเหมือน มาเติมเต็มอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตของกันและกันอย่างเงี้ยนะคะ เป็นการอธิบายง่ายๆเลยก็แล้วกันสำหรับไพ่ใบนี้แล้วนะคะเขาหรือคุณนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นเข้าไปให้โชคให้ความโชคดีเข้าไปเติมเต็มชีวิตของอีกฝ่ายหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้นะมันเป็นไพ่ที่แบบ เหมือนได้รับโอกาสเหมือนได้รับความรักเหมือนได้รับความ เติมเต็มจากอีกฝ่ายหนึ่งอารมณ์ประมาณนั้นนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ Strength เป็นไพ่ประจำราศีสิงห์นะในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์นั้นนะคะคุณอาจจะเคยคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์หรือนะคะกำลังคบหาดูใจกับชาวราศีสิงห์อยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะ ขอเป็นกรณีแรกก่อนกรณีของผู้หญิงชาวราศีมีนนะคะคุณมีความเขาเรียกว่าอะไรมีความ working woman ค่อนข้างสูงนะคะไม่ง้อผู้ชายไม่ รอที่จะ ถ้าทำได้คุณก็จะทำเองไปก่อนเลยหรือพึ่งพาตัวเองให้ได้มากที่สุดเนี่ยคือ feeling ของคนที่เป็น working woman นะคะคนที่ไม่ง้อผู้ชายหรืออะไรประมาณนี้แต่ดูจากบุคลิกภายนอกนะคะสาวๆหรือผู้หญิงชาวราศีมีนนั้นจะเป็นคนบุคลิกที่อ่อนหวานอ่อนโยนนะคะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ เอื้ออารีหรืออะไรประมาณนี้แต่ภายในใจนะคะของชาวราศีมีนผู้หญิงนั้นเข้มแข็งพอสมควรเลยนะคะหรือเรียกได้ว่าเป็นคนที่อ่อนนอกแต่แข็งในอะไรประมาณนี้นะคะ เพศตรงข้ามหรือว่าแฟนนะคะคนรักของชาวราศีมีนจึงให้ความเกรงใจนะคะกับด้วยบุคลิกที่ภายนอกที่เป็นแบบนี้ของสาวๆชาวราศีมีนด้วยนั่นเองนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีมีน ไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่า คุณค่อนข้างที่จะชอบหรือว่าเกรงใจนะคะกับผู้หญิงที่มีบุคลิกที่ภายนอกอ่อนหวานอ่อนโยนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูเป็นผู้หญิงที่แบบ ดูอ่อนโยนน่ะดูเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งแล้วก็ มีความ working woman นะคะในตัวเองอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะคะนะทำงานเก่งดูแลนั่นนี่ดูแลตัวเองได้อะไรประมาณนี้จะชอบผู้หญิงประมาณนี้และนะคะคุณบางทีคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของ ถ้าภาษาสุภาพหน่อยก็อาจจะเป็นเกรงใจแฟนหรือว่าเกรงใจภรรยาหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าภาษาบ้านๆเลยก็คือกลัวเมียหรือว่ากลัวแฟนนะคะสำหรับไพ่ใบนี้จะเป็นแบบนั้น ต่อมา ก็จะเป็นไพ่6ดาบนะคะ สำหรับไพ่ใบนี้คือความไม่แน่นอนของชีวิต ความรักก็เช่นเดียวกันในช่วงชีวิตความรักที่ผ่านมาของชาวราศีมีนบางคู่นะอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ของความรักแบบไม่แน่ไม่นอนนะคะจะเลิกก็ไม่เลิกจะ ไปกันต่อก็คงจะมองไม่เห็นอนาคตหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคแล้วก็ปัญหาอยู่พอสมควรนะคะบางทีการตัดสินใจของชาวราศีมีนนั้นบางทีอาจจะทำให้ไม่ชัดเจนหรือไม่สามารถที่จะเคลียร์หรือว่าชัดเจนในความรักความสัมพันธ์ได้อะไรประมาณนี้นะคะเหมือนลงเรือลำเดียวกันโดยเฉพาะคนที่มีเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะหรือจะแต่งงานเป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยามีลูกด้วยกันแล้วเนี่ยยิ่งต้องประคับประคองยิ่งจะต้องแบบ อะไร ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่านอะไรประมาณนี้อะไรเฉยได้ก็เฉยอะไรเงี้ยเพื่อที่จะอยากประคับประคองความรักเอาไว้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะบางทีมันก็อาจจะชัดเจนหรือว่าตัดสินใจแบบตรงๆเด็ดขาดไปเลยอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ไงบางทีอาจจะคิดถึงอนาคตของลูกสถานการณ์ของครอบครัวหรืออะไรประมาณนี้นะคะ นี่ก็เป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีมีนนั่นเอง ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟนะคะธาตุน้ำราศีสิงห์แล้วก็ราศีธาตุลม ต่อมาขอดูไพ่ ในปัจจุบันให้กับชาวราศีมีนค่ะ ไพ่ใบแรกนะ The Hangman The Sun ขึ้นอีกแล้วนะ2เหรียญ6เหรียญ แล้วก็ต่อมาด้วย6ดาบอ๋อนี่มันเป็นไปได้นะมันเป็นไปแล้วนะคะ6ดาบขึ้นมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายอีกแล้ว โอเคในปัจจุบันของชาวราศีมีนไพ่ The Hangman นะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้นั้นค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เสียสละความรู้สึกเสียสละความรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะบางคนอาจจะไม่เข้าใจในความหมายทำไมอาจารย์ถึงใช้คำว่าเสียสละ นะคะความหมายของอาจารย์คำว่าเสียสละคือยกตัวอย่างนะสมมุติว่าแฟนอาจจะนอกใจคุณแฟนอาจจะโกหกคุณแล้วคุณมาจับได้ว่าเขานอกใจหรือโกหกคุณนะคะ แต่บางทีคุณก็คิดว่าก็ให้โอกาสเข้าไปก็ให้อภัยเข้าไปก็แล้วกันอะไรเงี้ยเพื่อที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์หรืออยากจะมีความรักเอาไว้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าผูกพันกันมานานคบกันมานานอะไรเงี้ยไม่อยากเลิกลากันไม่อยากจะให้มีปัญหาหรืออะไรอย่างนี้นะคะ และในอีกกรณีหนึ่งอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วหรือว่าแต่งงานมีลูกด้วยกันเป็นสามีภรรยากันแล้วอันนี้ยิ่งต้องประคับประคองยิ่งต้องเสียสละเข้าไปใหญ่นะคะเพราะว่าอาจจะมีภาระหนี้สินภาระหน้าที่ในการดูแลลูกนั่นนี่เยอะแยะมากมายนะคะที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันด้วยนะคะแล้วในช่วงปัจจุบันอาจารย์อยากจะเตือนในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีมีนอาจจะมีในเรื่องของโรคทางกรรมพันธุ์นะคะอาจจะไปตรวจเจอในเรื่องของโรคทางกรรมพันธุ์หรือโรคทางกรรมพันธุ์นั้นจะ กำเริบขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันนะ The Sun นะไพ่ใบนี้ขึ้นอีกแล้วนั่นหมายความว่า ถ้าใครยังโสดนะอาจารย์บอกเลยว่าชาวราศีมีนนั้นมีความหวังนะแล้วคนคนนี้จะเข้ามาเหมือนเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตของคุณนะ เหมือน ถ้าในอดีตที่ผ่านมาคุณโสดมาได้สักพักหนึ่งแล้วแล้วคุณก็คิดว่าเอ๊ะ มาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังคงโสดอยู่นะคะมองไม่เห็นปลายทางเหมือนอะไรก็ไม่รู้นะคะแต่อาจารย์รู้สึกว่าถ้าคนคนนี้เข้ามาในชีวิตของชาวราศีมีนคุณจะรู้สึกได้เองว่าเขาเข้ามาเหมือนเป็นแสงสว่างเข้ามาเหมือนเป็นความหมายในชีวิตของคุณเข้ามาเพื่อที่จะมาเพิ่มพลังบวกเพิ่ม inspiration ให้กับตัวชาวราศีมีนได้เป็นอย่างดีเลย นะคะจะเป็นแบบนั้นไปแล้วก็คุณจะกลายเป็นอีกโหมดหนึ่งเลยนะคะเวลาอยู่ในห้วงความรักคุณจะเป็นคนขี้อ้อนจะเป็นคนที่อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร เวลาอยู่กับแฟนจะเป็นอีกโหมดนึงอาจจะมีเสียง2เสียง3อะไรประมาณนี้นะก็น่ารักเหมือนกันนะ แล้วอาจารย์อยากจะบอกว่าสำหรับไพ่เดอะซันนะคะคนที่กำลังทำอะไรอยู่หรือพยายามทำอะไรอยู่ในช่วงนี้กำลังจะลงทุนในกิจการกำลังจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคุณพยายามในอดีตที่ผ่านมาอาจารย์บอกเลยในปัจจุบันนี้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ นะกับสิ่งที่คุณพยายามมาตลอดไม่สูญเปล่าแน่นอนนะอ๋อก็ดีใจด้วยล่วงหน้าเลยนะต่อมาเป็นไพ่2เหรียญนะ กับไพ่2เหรียญนะคะอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่าเป็นความรักความสัมพันธ์แบบอ่อนๆออบๆเป็นรักๆเลิกเลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวอะไรประมาณนี้นะคะเป็นความรักที่ไม่ค่อยมั่นคงหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าตัดกันไม่ขาด นะมันเหมือนตัดบัวก็ยังเหลือใยอยู่ในนั้นอยู่นะคะมันเป็นแบบนั้นในความสัมพันธ์บางคนอาจจะมีหนี้สินที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันบางคนอาจจะมีลูกด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะจำเป็นที่จะต้องวนกลับมาเจอกันหรือจะต้องอะไรกันอยู่ดีอะไรประมาณนี้นะคะจึงเป็นความสัมพันธ์แบบอ่อนๆออบๆนะคะในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะบางคนชาวราศีมีนอยากที่จะไปกู้ในระบบ มีทั้งกู้ในระบบแล้วก็นอกระบบด้วยนะสำหรับไพ่6เหรียญคือความหมายของไพ่นอกระบบนะคะไพ่2เหรียญคือความหมายของไพ่เงินในระบบบางคนจะไปกู้ธนาคารกู้อะไรก็แล้วแต่บางคนอาจจะไปกู้นอกระบบหรือยืมนอกระบบหรืออาจจะไปยืมเพื่อนยืมญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นนอกระบบอยู่นะจะมีการกู้หรือว่ายืมหยิบยืมกันเกิดขึ้นหรือ อาจจะมีคนนะคะมาขอหยิบยืมชาวราศีมีนก็ได้เช่นเดียวกันถ้าคุณไม่ไปหยิบยืมเขาเขาก็จะอาจจะมาหยิบยืมคุณได้นะคะสำหรับไพ่6เหรียญนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะ ต่อมาเป็นไพ่ใบสุดท้ายในปัจจุบันคือไพ่6ดาบ นะก็ประมาณความสัมพันธ์ที่แบบ บางทีมันก็ตัดสินใจแบบเคลียร์แบบชัดเจนไปเลยไม่ได้อะนะคะบางทีก็ยังประคับประคองพยายามที่จะ อะไรมองข้ามได้ก็มองข้ามไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะประคับประคองความรักความสัมพันธ์เอาไว้อยู่นะคะบางคนนะคะ แต่งงานนะคะออกเรือนนะคะ ย้ายไปอยู่กับสามีหรือภรรยาที่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนสักเท่าใดนักนะคะบางที เรื่องอะไรหลายๆอย่างจึงไม่สามารถที่จะตัดสินใจแบบเด็ดขาดหรือว่าชัดเจนได้บางทีอยู่ไกลถิ่นไกลที่นะคะโดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย นะคะต้องเขาเรียกว่าอะไร ต้องใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจเยอะมากๆโดยเฉพาะคนที่มีลูกด้วยกันแล้วหรือมีทรัพย์สินที่จะต้องแจกแจงใช้จ่ายร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันอันนี้ยิ่งต้องตัดสินใจหนักไปบางทีคุณอาจจะมองข้ามในเรื่องของข้อเสียของเขานะคะเขาอาจจะมีข้อดีหรืออะไรประมาณนี้คุณก็เอาข้อดีของเขานะคะมา ลบล้างข้อเสียของเขาไปหรืออะไรประมาณนี้เพื่อที่จะประคับประคองความรักเอาไว้อยู่นะ ปัจจุบันของชาวราศีมีนส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินนะคะแล้วก็ธาตุลม ธาตุดินค่อนข้างเยอะนะ ต่อมาไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีมีนในช่วงเดือนเมษายนค่ะ ไพ่ใบแรกนะ The Moon 6 เหรียญ 8 เหรียญ Eight of Wands และก็ต่อมาด้วย 8 ถ้วยนะคะ อ๋อ 5 ถ้วยนะคะ โอเค สำหรับไพ่ The Moon นะในช่วงเดือนเมษายนนี้ของชาวราศีมีนนั้นบอกให้รู้ว่าการที่ บางทีคุณมีเรื่องอะไรที่เก็บเอาไว้ภายในใจเนี่ยค่อนข้างเยอะนะหรือบางทีคุณอยากจะเก็บความลับนั้นเอาไว้กับตัวเองมากกว่านะบางที การที่เราจะบอกแฟนการที่เราจะบอกสามีหรือภรรยาไปบางทีกลัวเขาจะไม่สบายใจหรืออะไรประมาณนี้จึงเก็บความลับนั้นเอาไว้กับตัวเองนั้นปลอดภัยที่สุดนะอยากเห็นคนรักของเรานั้นยังคงมีความสุขอยู่หรืออะไรก็ตามหรือบางทีบางสิ่งนะเก็บไว้กับตัวเองนะปลอดภัยที่สุดอยากเห็นคนที่เรารักนั้นยังมีความสุขอยู่นะคะบางคนก็อยู่ในโมเมนต์นี้ จึงทำให้นะคะบางทีคุณอาจจะมีความเศร้าซ่อนอยู่นะคะ The Moon นั่นหมายความว่าเหมือนมันเป็นเงาในช่วงตอนกลางคืนนะมีแสงสว่างของดวงดาวอีกด้านหนึ่งอาจจะมีเงามืดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นหมายความว่า ต่อหน้าผู้คนนะคะคุณอาจจะยิ้มแย้มแจ่มใสใช้ชีวิตปกติดูมีความสุขแฮปปี้เวลาอยู่กับตัวเองนะกลับมาอยู่กับตัวเองชาวราศีมีนเปลี่ยนโหมดเป็นเศร้าเป็น รู้สึกดาวหรืออะไรประมาณนี้นะคะก็ประมาณนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ก็อย่าเครียดจนสะสมนะคะอย่าเครียดมากจนเกินไปอาจจะพัฒนากลายไปเป็นโรคซึมเศร้าได้ในอนาคตอันนี้ถือว่าเตือนก็แล้วกันนะคะนะ โอเคต่อมาเป็นไพ่6เหรียญ ใบนี้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นะไม่ว่าจะญาติพี่น้องเพื่อนหรือว่าแฟนหรือคนรักหรืออะไรก็ตาม บางทีเขาอาจจะเดือดร้อนหรือเขาอยากจะให้คุณช่วยเหลือในเรื่องของการเงินในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับในเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเซ็นเอกสารสัญญาค้ำประกันหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะ คุณไม่ควรที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยเฉพาะในสภาพจิตใจของคุณที่แบบคิดว่าสงสารเขาจังเลยบางทีเอ็นดูเขาเอ็นเราก็อาจจะขาดได้นะคะในช่วงอนาคตที่จะถึงนี้ในเดือนเมษายนนี้ถือว่าเป็นไพ่เตือนให้กับชาวราศี มีนก็แล้วกันนะคะชัดเจนเลยนะคะจะมีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินเงินเงินทองทองนี่แหละนะคะบางทีคนหยิบยืมเงินคุณไปแล้วก็อาจจะยังไม่ใช้หนี้อะไรประมาณนี้อันมีเรื่องให้ต้องปวดหัวโดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ต่อมา เป็นไพ่8เหรียญ ใบนี้นะคะคุณขยันขันแข็งอยู่แล้วแหละแล้วก็เชื่อว่าชาวราศีมีนหลายคนเลยนะคะมีมากกว่า1งานอาจจะมีงานประจำอยู่แล้วแล้วก็มีงานเสริมเข้ามาอีกอะไรประมาณนี้นะถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของคนที่ขยันขันแข็งหรือคนที่มองหาลู่ทางในการทำงานหาเงินอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากมายในเรื่องของการเงินคุณทำได้ดีอยู่แล้วนะคะ ไม่มีความจนในหมู่คนขยันนะคะอะไรประมาณนี้ด้วยนะแล้วบางทีถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่คุณอยากจะเก็บเงินให้ได้มากที่สุดแล้วอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนี่ก็คือความฝันอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีมีนหลายคนแล้วก็ไปเปิดกิจการหรือทำธุรกิจเป็นของตัวเองได้โชว์ฝีมือเต็มที่ได้เป็นเจ้าของกิจการได้แสดงฝีมือได้อะไรประมาณนี้ด้วยตัวของคุณเองคุณจะชอบแบบนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะในเรื่องของความรักบางทีนะคะ โดยเฉพาะคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะอยากจะมีการงานมั่นคงอยากจะมีการเงินนะคะพอการงานการเงินมั่นคงแล้วก็จะสามารถต่อยอดไปจนถึงการที่จะไปเริ่มต้น สร้างครอบครัวกับใครสักคนหนึ่งได้นะบางทีอาจจะเป็นในเรื่องของค่าสินสอดบ้างแหละค่ามั่นค่างานแต่งนั่นนี่อะไรประมาณนี้จึงคิดในเรื่องของการที่จะขยันหาเงินหาเงินหาเงินให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Wands ใบนี้นะคะการที่ใครสักคนหนึ่งหยิบยื่นโอกาสโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานใหม่ๆหรืออะไรก็ตามเกี่ยวกับการทำงานนะหยิบยื่นโอกาสนั้นมาให้กับชาวราศีมีนอาจารย์คิดว่าคุณควรที่จะรับโอกาสนี้ไว้นะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีช่วงระยะเวลาที่ดีเพราะว่าโอกาสดีๆนั้นไม่ได้มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะยังไงถ้าคุณคิดว่าประเมินศักยภาพของตัวเองแล้วว่าตัวเองทำได้อะไรเงี้ยคุณก็ รับไว้ก็แล้วกันอะไรเงี้ยพิจารณาก็แล้วกันอะไรเงี้ยนะก็ไม่เสียหายนะ ต่อมา เป็นไพ่5ถ้วยนะคะ5ถ้วยคือสัญลักษณ์เกี่ยวกับความรักอยู่แล้วแต่มันค่อนข้างเศร้านิดนึงนะคะ ใน ช่วงเดือนเมษายนนี้อาจจะเกิดกรณีของการ เสียดายเสียใจเสียความรู้สึกนะคะโดยเฉพาะกับคนที่กำลังจะจบความสัมพันธ์หรือเพิ่งจบความสัมพันธ์ไปเพิ่งจะมารู้ตัวเพิ่งจะมารู้ว่าความรักครั้งนี้หรือเขามีค่ากับเรามากแค่ไหนก็ต่อเมื่อเราเสียสิ่งนั้นไปแล้วอะทำไมคนเราเวลาอยู่ด้วยกันอยู่ใกล้กันทำไมไม่ดูแลไม่รักกันนะคะมักจะเป็นแบบนี้นะคะตลอดเลยนะคะ แล้วบางคู่นะคะจบความสัมพันธ์กันแบบงงๆนะทำไมถึงเรียกแบบงงๆบางทีอาจจะเงียบหายกันไปเลยนะเงียบหายไม่คุยกันวัน2วัน1อาทิตย์1เดือนแล้วก็กลายเป็น2เดือน3เดือนอะไรเงี้ยเป็นการเงียบหายความสัมพันธ์กันไปเลยนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่จบกันแบบงงๆก็มีเช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้แต่ก็มารู้สึกว่าเอ๊ะเขามีคุณค่ากับฉันรู้ว่ารักเขาก็ต่อเมื่อสูญเสียเขาไปแล้วอะนะมันเป็นแบบนั้นค่อนข้างเศร้านะในความรักความสัมพันธ์แบบนี้นั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้อาจารย์ไม่ได้ บอกว่าเป็นชาวราศีมีนอย่างเดียวนะที่รู้สึกเศร้าเสียดายเสียใจอาจจะเป็นตัวคนรัก ของชาวราศีมีนก็ได้ที่รู้สึกเห็นคุณค่าของคุณนะคะในวันที่ไม่มีคุณอยู่แล้วอะไรประมาณนี้แต่มันก็สายเกินไปนะคะ โอเคนี่ก็เป็นไพ่ในเดือนเมษายนของชาวราศีมีนส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำ ต่อมาขอสรุปไพ่ให้กับชาว ราศีมีนค่ะ6ดาบ ราชินีถือเหรียญและก็ไพ่ The Tower นะคะไพ่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ ไพ่6ดาบนะคะยังไงอาจารย์ก็รู้สึกแปลกใจอยู่ดีทั้งในอดีตปัจจุบันนะคะจนมาถึง ไพ่สรุปหรืออะไรก็แล้วแต่ค่อนข้างที่จะมีความเชื่อมโยงกันกับไพ่6ดาบ อาจารย์บอกเลยในความรักความสัมพันธ์ชาวราศีมีนตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบันนะคะหรือว่าในเดือนเมษายนนี้บางคนยังอยู่ในห้วงความสัมพันธ์ที่ ไม่แน่นอนหรือว่าอยู่ในความสัมพันธ์แบบไม่กล้าตัดสินใจนะคะไม่กล้าที่จะเคลียร์กันไม่กล้าที่จะหันหน้าเข้ามาพูดกันตรงๆว่าตกลงแล้วเราจะ แยกย้ายกันไปเติบโตหรือตกลงเราจะคบกันอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่บางทีก็ยังคลุมเครือกันอยู่ยังคบกันไปหรืออะไรประมาณนี้บางคนคบกันเพราะว่าด้วยเหตุผลหลายๆอย่างนะอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วมีภาระความรับผิดชอบต้องรับผิดชอบร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่ นะคะบางทีคุณเลือกที่จะมองข้ามปัญหาเหล่านั้นไปนะคะแต่ปัญหาเหล่านั้นมันยังสะสมมันยังคงอยู่นะคะจนถึงมาถึงเดือนเมษายนนี้นะตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันนี้ก็ว่าได้นะคะ นะ บางทีนะคะโดยเฉพาะกับคู่คนที่ย้ายถิ่นฐานตามสามีหรือภรรยาไปต่างจังหวัดหรือต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะคะความสัมพันธ์จะต้องมีการประคับประคองกันอย่างค่อนข้างหนักหน่วงอยู่พอสมควรนะคะนะอาจารย์ก็อ่านตามตัวไพ่นะคะ ถ้าไม่พอใจหรืออะไรยังไงอาจารย์ก็ต้องขอโทษด้วยก็แล้วกันนะเพราะว่ายังไงก็ต้องดูตามไพ่นะ Queen of Pentacles นะ ผู้หญิงชาวราศีมีนบอกเลยคุณเป็นคนที่รสนิยมดีมากนะคะไม่ว่าจะการแต่งตัวการใช้จ่ายการซื้อของบางทีซื้อของบางทีก็อยากจะซื้อของให้มันแพงๆไปเลยนะเพราะว่าจะใช้ได้นานใช้ได้คงทนหรืออะไรก็แล้วแต่เหตุผลของแต่ละคนจะเป็นประมาณนั้นแล้วเวลาที่ผู้หญิงชาวราศีมีนนั้นจะมีความรักนะ คุณมององค์ประกอบโดยรวมอะเขามีหน้าที่การงานอะไรเขามีฐานะทางการเงินดีไหมพ่อแม่ ญาติพี่น้องครอบครัวเขามีฐานะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะสามารถเข้ากับพวกเขาได้ไหมฐานะทางการเงินเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ไม่ได้มาเกาะคุณกินหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ คือคุณไม่ได้ดูแค่เพียงความรักอย่างเดียวอะนะจุดนี้อันนี้คือผู้หญิงชาวราศีมีนนะเป็นแบบนี้จริงๆนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่สามารถหาเงินเองได้อาจจะมีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานดีหรืออาจจะเป็นคนที่มีธุรกิจเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วด้วยหรือเป็นหัวหน้าสายงานนั่นนี่นะคะคุณมีความมั่นคงในระดับหนึ่งไงนะคะถ้าไปคบกับใครโดยที่แบบ คนนั้นยังจะมาเป็นภาระให้กับคุณหรืออะไรประมาณนี้คุณก็ไม่อยากได้ไงนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีมีน คุณจะคบหาดูใจกับผู้หญิงที่มีฐานะ นะคะทั้งไลฟ์สไตล์ทั้งการมีรสนิยมสูงของเธอนะคะทั้งเขาเรียกว่าหน้าที่การงานของเธอค่อนข้างดีค่อนข้างสูงบางทีเธออาจจะเป็นเจ้าของกิจการเป็นหัวหน้าสายงาน เป็นระดับหัวหน้าเป็นอะไรประมาณนี้ไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะคุณจะชอบผู้หญิงประมาณนั้นหรือจะได้คบหาดูใจกับผู้หญิง ประมาณนั้นระดับนั้นนะคะนะคุณก็ต้องมาพิสูจน์ตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคุณจะสามารถดูแลเธอได้ไหมหรือว่าเธอจะมองคุณยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดง่ายๆว่าสร้างฐานะของคุณให้เท่าเทียมกับเธอหรือว่าเธอจะสามารถแบบมั่นใจได้ว่าคุณนั้นจะสามารถดูแลเธอได้อะไรประมาณนี้นั่นเองนะ ต่อมาเป็นไพ่ The Tower นะ สำหรับความรักความสัมพันธ์โดยที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ถ้าใครมีความลับ อาจารย์อยากจะเตือนนะคะความลับอาจจะแตกหรือว่าความลับอาจจะถูกเปิดเผยได้นะคะนะ การที่ทำอะไรลับหลังคนรักการที่จะนอกใจการที่เก็บความลับอะไรไว้แล้วทีนี้คนรักมารู้อะไรเงี้ย ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะในการทะเลาะเบาะแว้งกันแตกหักกันได้เลยนะ แบบทะเลาะกันแบบโอ้โหมันทำให้เสียความรู้สึกเสียใจมากๆนะคะเสียอะไรก็แล้วแต่อย่าทำให้เสียความรู้สึกเพราะว่าคนเรานะคะ ต่อให้ ทำดีต่อให้ให้อภัยกันกี่ครั้งแล้วก็ยังรู้สึกระแวงระวังเหมือนเดิมเพราะว่าความรู้สึกนั้นมันไม่สามารถที่จะสร้าง หรือว่าทำให้มันเป็นเหมือนเดิมได้ นะคะนะมันเหมือนประมาณว่าคนคนหนึ่งจะสามารถมีความรู้สึกให้กับคนคนหนึ่งได้แค่ครั้งเดียวแต่ถ้าคนนั้นทำให้คุณเสียความรู้สึกเสียใจมากๆแล้วเหมือน มันแตกสลายไปแล้วอะ มันแตกหักไปแล้วอะไรประมาณนั้นอันนี้ต้องระวังด้วยนะคะโดยเฉพาะคนมีความลับหรืออะไรประมาณนี้นะคะหรือทะเลาะกันรุนแรงแตกหักก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ